ประธานสภาที่เคารพกับผมนายจิรทัศน์ ไกรเดชาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดพระนครศรีอยุธยาพรรคเพื่อไทย ผมมีเรื่องมาหารือกับท่านประธานผ่านไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กระทรวงคมนาคมสำนักงานทางหลวง ชนบทที่1ปทุมธานีผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพญาบลืออำเภอลาดบัวหลวงเรื่องถนนสายไม้ตาลาดบัวหลวงประมาณกิโลเมตรที่12ถึงกิโลเมตรที่16ได้เกิดชำรุดเสียหายทำให้พี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาบนถนนสายนี้ได้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งก็วิงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางหลวงชนบทพระนครศรีอยุธยาหรือสำนักงานทางหลวงชนบทปทุมธานี ช่วยปรับปรุงซ่อมแซมแก้ไขให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานได้เพราะถนนสายทางนี้ถือว่าเป็นถนนสายทางหลักอีกเส้นทางหนึ่งที่พี่น้องประชาชนใช้กันเป็นจำนวนมากเพราะปากทางลาดบัวหลวงสามารถไปจังหวัดสุพรรณบุรี ไปจังหวัดนนทบุรีและปากทางไม้ตาสามารถเดินทางไปจังหวัดปทุมธานีและจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเรื่องที่สองผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาบนถนนสายอยุธยาสุพรรณบุรีระยะทางประมาณ10กว่ากิโลเมตรเรื่องไฟส่องแสงสว่างบริเวณวิทยาลัยการอาชีพเสนาซึ่งบริเวณดังกล่าวได้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งมาก เพราะไม่มีไฟส่องแสงสว่างซึ่งชำรุดเสียหายนะครับก็วิงวอนท่านประธานหารือไปถึงกรมทางหลวงหน่วยงานที่รับผิดชอบให้เข้ามาซ่อมแซมติดตั้งเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาบนถนนสายนี้ด้วยครับและเรื่องสุดท้ายครับเรื่องไฟส่องแสงสว่างบริเวณจุดสกัดไม้ตรา อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งอยู่บนถนนสายเสนาปทุมธานีซึ่งชำรุดเสียหายบ่อยครั้งมากเพราะบริเวณดังกล่าวเป็นจุดกลับรถนะครับก็อยากให้ท่านประธานนะครับหารือไปถึงหน่วยงาน ให้มาซ่อมแซมแก้ไขให้อยู่สภาพที่พร้อมใช้งานให้กับพี่น้องประชาชนที่สัญจรไปมาบนถนนสายนี้ด้วยครับขอบคุณครับ